มันก็มีอยู่แค่นี้ละครขันธ์ห้ามันเล่นทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่ตื่นจนหลับ แต่ถ้าเราไป ทำอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษ มันไม่ได้ดูละครหรอกมันไปหัดละคร หัดละครคือยังไงอ่ะพอรู้ว่าฟุ้งไปปั๊บก็ดึงกลับมาบังคับไว้ให้อยู่กับท่า นั่นแหละหัดละคร พอรู้ว่าไปทางตาหูจมูกลิ้นกายก็กลับมา บังคับไว้ให้อยู่ตรงนั้นตรงนี้ แต่ผู้ปฏิบัติคิดว่านี่คือการปฏิบัติ แต่จริงๆนั่นแหละความหมายก็คือการหัดละคร ทีนี้ทำยังไงถึงจะเป็นผู้ดูละครล่ะ มาเรียนรู้กับธรรมชาติที่เขา แสดงเขาเสนอเขาโชว์นั่นแหละ ตั้งแต่ตื่นจนหลับ เห็นไหม มันดูไม่ไหวหรอก เห็นไหม และทุกข์ต่างๆก็ดูไม่ไหว ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไร ไม่ต้องไปทำอะไรก็มันแล้วมัน มันมีให้ดูอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้อง ไปทำอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษไงละครขันธ์ห้าเขาก็มีอยู่ตลอด
สรุปแล้วที่ผ่านๆมาที่เรียกว่าดูละครไม่เป็น นะครับถึง ไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ยดูละครไม่เป็น
ก็ไปหัดละครไง
ไปหัดละคร
อ่า มันมีผู้กำกับการแสดง พอตัวโกงออกมาตัวอิจฉาออกมา โทสะออกมา
ไม่ชอบ
มันก็ไม่ชอบ ไม่ใช่ดูละครแล้วกันนะ
เป็น
และถ้าดูละครเป็นไงก็ให้รู้เท่านั้นเอง ก็ เขาก็เป็นละครขันหนึ่งนะ ใช่ไหม คิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านโลภโกรธหลง เป็นละครขันหนึ่ง ละครอะไรอ่ะ ขันธ์ห้าใช่ไหม
ละครขันธ์ห้า
เป็นสังขารขันธ์
จะดู ดูแล้วคือต้องต้องเป็นกลางกลางมันจะ
ใช่ต้องวางใจเป็นกลางคือดูก็เฉยๆเรามีหน้าที่ไป ไปจัดแจงไปกำกับ การแสดงกับเขา เราไม่มีส่วนร่วมอะไรหรอก และเราไปจัดละครก็ไม่ได้ เพราะเราไม่มีส่วนร่วมอะไรกับเขาเลยอ่ะ นี้เราก็ดูเขาเฉยๆ แล้วมันก็ถ้าเราเข้าใจมันนะดูมันเฉยๆอ่ะ ตัวไหนจะโผล่มาก็เรียนรู้กับมัน ตัวไหนมันเข้าโรงไปแล้วก็เลิกกันไปตัวไหนโผล่ออกมาอีกก็เรียนรู้อีก มันเล่นอยู่ทั้งวันทั้งคืนน่ะ ละครขันธ์ห้าดูไม่ไหว ขันธ์ห้าย่อลงแล้วก็เหลือแต่รูปกับนามสองอย่างนี่แหละ
ครับ
ดูไม่ไหว แต่ถ้าเราไปทำอีกอย่างหนึ่งปฏิบัติขึ้นมาเป็นพิเศษอีกอย่างหนึ่งไม่มีทางเจอกับเขาหรอก ไม่ได้ดูละครหรอกแต่ไปหัดละคร มันก็ไม่เจอไอ้ธรรมชาติที่มันเป็นของจริงของเก่าหรอก ทีนี้กลับมาดูธรรมชาติที่เป็นของจริงกับเขา เรียนรู้กับเขาให้เขาเสนอเขาแสดง
อาจารย์ครับสมมุติเรา เราดูหรืออย่างที่ว่าดูละครไอ้ ไอ้ความไม่ยินดีไม่ยินร้ายนี่เราเราต้องฝึกไหมครับหรือหรือต้องทำยังไงครับ ความยินดียินร้ายอะไรพวกนี้
จริงๆเรา จริงๆเราเป็นกรณีศึกษาทั้งหมดนั่นแหละเป็นการฝึกฝนอบรมหรือเจริญ
อ๋อ ครับ
เป็นการฝึกฝนอบรมเจริญทั้งหมดนั่นแหละการเรียนรู้อย่างเงี้ย แล้วต่อไปใจมันทำไมถึงเป็นกลางได้ไม่ยินดีไม่ยินร้าย เหมือนเราดูละครนั่นแหละเราไม่ได้ไปหัดละคร ไม่ได้ไปเป็นผู้กำกับการแสดง แล้วต่อไป ความยินดียินร้ายเขาก็ไม่ปรากฏนั่นแหละคือ วางใจเป็นกลาง เขาก็จะเป็นกลางก็เองแต่ก่อนจะเป็นกลางไม่ยินดีไม่ยินร้ายมันต้องมาเรียนรู้กับ ธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่แล้วก็เราไปจัดแจงละครเขาเป็นผู้กำกับการแสดงเขา แล้วก็เกิดความยินดียินร้ายเขาเรียนรู้ตรงนั้นก่อน แล้วต่อไปก็เลิกทำแบบนั้น
ครับ
ไม่ใช่ต่อไปนี้ฉันต้องไม่ทำอะไรทั้งหมด ฉันจะต้องวางใจเป็นกลาง ไม่ยินดียินร้ายคิดไว้อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ความหมายอันนั้น
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้ว่า วางใจเป็นกลาง มัชฌิมาปฏิปทานะมันมายังไง ไม่ยินดียินร้ายนั่นเป็นยังไง ต้องไปเรียนรู้กับเขาก่อน ความยินดีเป็นยังไงยินร้ายเป็นยังไง ฟูแฟบเป็นยังไงโลภโกรธหลงเป็นยังไงเนี่ยเรียนรู้กับเขาก่อน แล้วต่อไปเขาจึงวางใจเป็นกลางได้ไม่ยินดียินร้ายเอง
เหมือนที่พระอาจารย์บอก จะจับโจรต้องรู้จักโจรก่อนอะไรเงี้ยนะ
ก็ใช่ ก็เราจะรู้จักกับกิเลสมันก่อนไหม
กิเลส
เราจะฆ่ากิเลสก็รู้จักกิเลสก่อน
ครับ
แล้วกิเลสมันเกิดที่ไหนอ่ะอาศัยอะไรเกิดในเวลาเกิดแล้วรู้สึกยังไงนี่แหละเรียนรู้กับเขาตรงนี้แหละ แล้วต่อไปมันจะวางใจเป็นกลางเอง เป็น เป็นนักศึกษานะ แล้วก็เรียนรู้กับเขาอ่ะ แล้วต่อไปมันจะวางใจเป็นกลางเองใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ยินดีไม่ยินร้ายเอง ไม่ใช่เราไปคิดเอาไว้ต่อไปแกต้องไม่ยินดียินร้ายนะแกต้องรู้นะไม่ใช่ความหมายนั้นนะ
ครับอย่างนี้ผิดทางครับครับ
ใช่ไม่ใช่ทางของเขา
ครับ
ต้องเรียนรู้ที่เขาเป็นก่อน เรียนรู้ลักษณะหน้าตาของกิเลสเขาก่อน และต่อไปเขาจะวางใจเป็นกลางของเขาเอง
ต้องไปดูครับอย่างพระอาจารย์บอก
ที่จะเป็นกลางได้มันต้องมาเรียนรู้กับไอ้ที่มันเอียงซ้ายเอียงขวาด้วย อะไรอ่ะความยินดีความยินร้าย หรือฟูกับแฟบ และต่อมามันถึงเป็นมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางได้ใช่ไหม ถ้าตามหลักของ ทางสายกลางนี่ก็คือ มัชฌิมาปฏิปทา นะเรียกว่าทางสายกลาง แต่ก่อนที่จะไปทางสายกลางมันต้องมา สติปัฏฐาน สติปัฏฐานเป็นทางสายเอกนะทางสายเดียว นะเอกายโนอยังภิกขเวมัคโค สัตตานังวิสุทธิยา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่มีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะอาตาปีสัมปชาโนสติมากำจัดอภิชฌาโทมนัสเสียได้ในโลก เนี่ยมันต้องมาเรียนรู้ตัวนี้ แล้วต่อไปมันถึงจะไปทางสายกลาง นะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาได้ มันต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ก่อน ยังไม่ต้องไปไกลหรอกเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่สติปัฏฐานนี้ก่อน คุยเรื่องสติปัฏฐานให้เข้าใจก่อนส่วนเรื่องทางสายกลางอ่ะมันยังอยู่อีกไกล นะ ใช่ไหม มันต้องผ่านสติปัฏฐานก่อนแล้วก็วิปัสสนาแล้วถึงจะไปมรรคไปผลต้องไปอย่างนั้นนะ เนี่ยต้องมาสติปัฏฐานนี่ก่อน
ต้องผ่านถนนสายเอกไปก่อน <laughs> ถึงจะถึง
ใช่ต้องผ่านทางนี้ไปก่อน ถ้าเป็นการขับรถก็ต้องเข้าเลนให้ถูกก่อน
ครับ
นะแต่ถ้ามันขับรถยังไปเลนอื่นอยู่อะ หรือเดินก็ยังเดินอ้อมไปอ้อมมาอยู่ยังไม่ขึ้น ถนนทางสายเอกเนี่ย มันยิ่งเดินยิ่งห่างไกล ใช่ไหม หรือถ้าเป็นการเดินขึ้นเขาก็วนรอบเขาอยู่ไม่รู้กี่รอบแล้วแต่ไม่ไม่ขึ้นสักที ก็ไม่ถึงจุดหมายปลายทางใช่ไหม เพราะทางที่จะขึ้นเขาหรือทางสายเอกอ่ะมันต้องเข้าทางให้ถูกก่อน เนี่ยที่ที่สื่อให้เข้าใจเนี่ยคือเข้าทางให้ถูก ทางสายเอกตัวเนี้ยต้องเข้าให้ถูกก่อน และทางสายเอกก็มีองคุณของสติปัฏฐานคือความเพียรสติสัมปชัญญะ รวมเรียกว่าความรู้สึกตัวก็มีแค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้หรอก ถ้ามีมากกว่านี้ก็คือการสังเกตนะก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษ แต่ถ้ามีก็ให้รู้อีกนะ แต่ทางสายเอกก็มีสามอย่างนี้แหละองคุณของสติปัฏฐาน มีสามอย่างนี้เท่านั้นแหละ แล้วพอไปวิปัสสนาก็ต้องไปอย่างนี้อีกเหมือนกัน ก็ต้องมีความเพียรสติสัมปชัญญะรวมเรียกว่าความรู้สึกตัวนี่แหละ รูปอะไรนามอะไรก็ ปัญญาเขารู้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเข้าทางสายเอกให้ถูกก่อน แต่ก่อนจะเข้าทางสายเอกให้ถูกต้องเลิก การปฏิบัติต่างๆที่ว่ามันออกจากนอกลู่นอกทาง เรื่องที่ทำผิดๆอะไรนั่นแหละเลิกทำแบบนั้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าทางเองนะเข้าเลนถูกแล้วก็เดี๋ยวมันไปเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าการปฏิบัติที่ว่ามันมาแบบ ทำอะไรเป็นพิเศษอ่ะ มันไม่ไปไหนหรอก แต่ถ้าเข้าใจถูกแล้วอ่ะ ความเพียรสติสัมปชัญญะตรงนี้มันมันไม่ได้อยู่แค่นั้นหรอกมันต้องเจริญ มันต้องพัฒนา ถ้ามันยังวนอยู่ที่เดิมเนี่ยอาตมาเคยเป็นเอ๊ะปฏิบัติมาตั้งนานตั้งหลายปีแล้ว ไม่เห็นมันไปไหนอ่ะ มันวนอยู่ที่เดิมเหมือนพายเรืออยู่ในอ่างหรือพายเรือแล้วไม่แก้เชือก ไม่ไปไหนหรอกไม่พัฒนาความเพียรสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวที่จะมารู้เป็นรูปเป็นนามมันไม่มีหรอก มันมีแต่ปริยัติ ใครถามก็ตอบได้ พูดได้แต่มันไม่ได้เข้าถึงความรู้สึกในการปฏิบัติ แล้วทำไปทำมามันไม่ใช่ทางตรงนี้มันไม่ใช่ทาง ไม่ใช่ทางที่จะไป สู่มรรคผลนิพพาน นะเพราะมันไม่พัฒนา เราจึงรู้ว่าโอ้อันนี้มันไม่ใช่ ไอ้ที่เราทำทำขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่การปฏิบัติแบบที่เราทำขึ้นมาเป็นพิเศษเนี่ย มันไม่ใช่หรอก ถ้าใช่อ่ะมันไปไกลแล้ว มันไม่มาวนอยู่แถวนี้หรอก จึงเลิกทำแบบนั้น แล้วก็มาเรียนรู้อย่างที่มันไม่ต้องทำพิเศษแบบนั้น ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ใช่คำพูดเฉยๆนะมันต้องเข้าถึงความรู้สึกด้วยแล้วมันถึงจะยอมรับได้ว่าโอ้ที่เราทำมาเนี่ยมันไม่ได้รู้อะไรหรอก ไม่ได้รู้เป็นรูปเป็นนามอะไรหรอกนะมันรู้แต่ชื่อรู้แต่บัญญัติ ไม่ได้รู้ตัวสภาวะ แต่พอเราเลิกทำตรงนั้น แล้วมาเรียนรู้กับธรรมชาติตรงนี้นะ มันจึงรู้ว่าโอ้ที่เราทำเนี่ย เราทำขึ้นมานะมันจะปิดบังธรรมชาติตรงนี้ แล้วทำให้เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติตรงนี้ไป ยิ่งทำยิ่งห่างไกลกับธรรมชาติตรงนี้ แต่พอเราเลิกทำตรงนั้นแล้วมาเรียนรู้กับธรรมชาติตรงนี้ แล้วต่อมาที่เราทำทำไว้แล้วอ่ะ มันเป็นบทเรียนอ่ะแล้วมันจะมาเรียนรู้ได้ไวขึ้น พอเราคิดจะทำอย่างนั้นปั๊บเช่นเราคิดว่าตั้งท่าจะดูตั้งท่ากำหนด มันเริ่มรู้แล้วโอ้นี่เราเคยทำแบบนี้ไว้ แต่ที่จะมารู้ตรงนี้ได้เราต้องเลิกทำก่อน เพราะถ้าเรายังทำอยู่เราจะไม่รู้เราคิดว่าปฏิบัติต้องอย่างนี้ต้องพิเศษอย่างนี้ แต่พอเราเลิกแล้วเราถึงรู้โอ้เรามีอะไรของเราพิเศษอย่างนี้ตั้งใจดูตั้งใจกำหนด ตั้งท่า พอคิดจะดูรูปยืนเดินนั่งนอนปั๊บจากใจมันก็เพ่งไปหาท่า เราจึงรู้ว่าโอ้นี่เองที่เราทำมา และพอเราเราเลิกทำแบบนั้นเรามาเรียนรู้แบบไม่รู้ก็ไม่เป็นไร มันกลับมารู้ได้ แล้วจะรู้ทั้งที่ทำ ทำมากี่ปีก็แล้วแต่แล้วกับที่ไม่ทำและความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติที่มารู้เป็นรูปเป็นนามเนี่ยมันจะรู้ทั้งที่ทำ และไม่ทำ แต่เมื่อก่อนที่เรารู้แต่ทำอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่รู้ที่ไม่ทำนะ เพราะเราไปทำให้ที่พิเศษขึ้นมา เราจะทำเราคิดปฏิบัติต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะเรามันจะมีรูปแบบของมัน รูปแบบการทำกรรมฐานตรงนี้ แล้วมันจะปิดบังธรรมชาติตัวนี้ พอเราเลิกทำตรงนั้น แล้วมาเรียนรู้กับธรรมชาติเนี่ยแล้วมันจะรู้ทั้งไอ้ที่ทำมาแล้ว มันจะมาเองอ่ะเพราะเราเคยทำมาเราเคยฝึกเอาไว้เนี่ยมันไวมากแล้วกับที่เราไม่ไม่ได้ทำแบบนั้น และเรารู้แบบธรรมชาติเนี่ย มันจะรู้ได้เร็วรู้ได้ไวกว่ากัน แล้วก็รู้แบบแตะๆพิ้วๆหมิ่นๆหลุดง่าย ที่อาจารย์ปานีพูดบ่อยๆอ่ะ รู้แล้วหลุดรู้แล้วหลุด นะ แล้วมันจะรู้ได้ไว รู้ได้ไกล รู้ได้ชัดเจน เรียกว่ารู้ได้คล่องแคล่วว่องไว ปราดเปรียว นะ นี่คือตัวปัญญาที่เขารู้นะ